เทพ และโดยวัตถุประสงค์อย่างอื่น ที่เราก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าอาจจะมาเข้ามาสลายการชุมนุมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ รวมทั้งข่าวลือที่แพร่แพร่สะพัดออกไปว่า ต้องทำแน่ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำให้สัมภาษณ์คำแถลง ของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ คือโฆษกสอชเนี่ย ถ้าเอาคำพูดคำให้สัมภาษณ์ของ ท่านพันเอกสรรเสริญมาเรียงดูเนี่ย มันเป็นเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้มีอะไรบอกบ่งบอกถึง เรื่องสันติวิธีอยู่ในนั้นเลย มีแต่เรื่องการกล่าวหา แล้วเรื่องการขู่ว่า จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด นะเพื่อให้การปฏิบัติตามกฎหมายรักษากฎหมาย รักษาความสงบกลับคืนสู่สภาพปกติอีกแปลตรงๆว่า ฟังพันเอกสรรเสริญแล้วเนี่ยวิญญูชนปกติธรรมดาเนี่ยแปลได้เลยว่า ต่อไปนี้เนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะ เจรจาอะไรกันต่อไปอีกนอกจากจะใช้กำลังเข้าบังคับ ส่วนจะทำเมื่อไหร่อย่างไรนั้นเนี่ยยังมีกระแสออกมาชัดเจนนะครับว่า รอเมื่ออ่อนล้าเมื่อสมควรเมื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะจนกระทั่ง ขณะนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอก มันความขัดแย้งเนี่ยมันมันไม่ได้จำกัดพื้นที่ ในแค่นี้ที่เราเห็นอยู่ในกทม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ มันออกไปไกลเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้ นะครับเพราะฉะนั้นความสูญเสียเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลุกระดมให้เกิดความเกลียดชัง จะสังเกตว่าผมไม่เข้าใจคนไทยเนี่ย เอาอะไรมาคิด นะฮะในเว็บเนี่ยจะเห็นเลยนะเข้าไปในเว็บต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีการต่อต้านกันเองแต่ละฝ่าย รวมทั้งมีการฝ่ายสนับสนุนให้
ใช้กำลัง
รัฐบาลใช้กำลังปราบปรามโดยเด็ดขาด โดยเด็ดขาด ผมไม่ทราบว่าคนเหล่านี้มีจิตใจทำด้วยอะไร เรามีวิธีการเรามีทางออกที่เหมาะสมที่ดีกว่า นะครับ ผมเสนอแนวทางไว้นี่นะฮะว่า ถ้าตราบใดเนี่ย แต่ละฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายนปชฝ่ายรัฐบาล ไม่นั่งลงและ กุมสติตั้งสติกันให้แน่ให้แน่วแน่ว่า เราจะทำอย่างไรก็ตามให้บ้านเมืองมันเดินต่อไปได้ ให้ประชาชน มันมีความสงบสันติกันต่อไปได้เหมือนอย่างที่เรา เคยเป็นกันอยู่มาช้านานเนี่ย เราต้องนั่งใคร่ครวญเราจะเอาอะไรมาแก้ปัญหาตรงนี้ คำตอบก็คือว่าถ้าต้องการสันติ หนึ่งต้องเจรจากัน ต้องถอยกัน
ค่ะ
ถอยอย่างจริงจังเลยนะครับแล้วฟังกันอย่างจริงจัง ผมผมว่าข้อเสนอของ อาจารย์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าท่านเนี่ย นะฮะนำโดยท่านดรชาญวิทย์เกษตรศิริท่านดรนิธิเอียวศรีวงศ์เนี่ยท่านอาจารย์ชยันรัชกูลเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะฮะ ก็เสนอว่าสามเดือน ถ้ายุบสภาภายในสามเดือนเนี่ย แล้วก็เลือกแล้วก็เลือกตั้งในสี่สิบห้าวัน
อืม
มันก็คือสี่เดือนครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถจะลงตัวได้ภายในครึ่งทางระหว่างนปชกับรัฐบาล ก็ไม่เห็นมีใครดำเนินการ นะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากพูด วันนี้เวลานี้เนี่ย เมตตาธรรมในหัวจิตหัวใจคนไทยไปไหนหมด เราไม่รู้จักที่จะเมตตาต่อกันเลย ที่จะรู้จักที่จะแพ้เป็นชนะเป็นและรู้จักให้อภัยกันได้ วันนี้ถึงเวลาที่เราต้อง forget and forgive
อืม
คือรู้จักลืมเรื่องที่แล้วมาทั้งหมดและพร้อมที่จะให้อภัยกันเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเดินหน้าไป
ค่ะ
ต้องรีเซ็ตกันใหม่ทั้งหมด
อืมค่ะ
ด้วยศูนย์
ค่ะท่านอาชิรวิทย์ฉายภาพกว้างเลยนะคะว่าขั้นตอนการสลายชุมนุมนี่เป็นยังไงและเสนอทางออกด้วยกลับมาที่ประเด็นของอาจารย์ศิโรตม์อีกครั้งหนึ่งได้ฟังขั้นตอนต่างๆแล้วกับปฏิบัติการวันนั้นอาจารย์มองว่าอะไรเป็นจุดอ่อนเป็นความผิดพลาดที่ให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นมา
ความผิดพลาดของรัฐบาลก็คงจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ที่เราพูดกันเยอะใช่ไหมครับเรื่องการการสลายการชุมนุมการใช้รัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือในการสลายการชุมนุมการออกออกกฎหมายซึ่งละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คงพูดกันเยอะนะครับผมอาจจะอยากพูดอีกเรื่องนึงก็คือว่าการสลายการชุมนุมในวันนั้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ทหารเข้ามาควบคุมการชุมนุมของฝ่ายเสื้อแดงอย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดและเป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่า วิญญูชนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสีเหลืองหรือสีแดงหรือสีอะไรก็ตามแต่เนี่ยไม่ควรจะยอมรับเรื่องแบบนี้เลยแม้แต่นิดเดียว นะครับเหตุผลคืออะไรเหตุผลคือ สังคมไทยนี่มีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับการที่เอาทหารสลายการชุมนุมมามาแล้วหลายครั้ง ใช่ไหมครับสิบสี่ตุลาคมหนึ่งหกก็มีการ ใช้ทหารเข้ามานะครับพฤษภาคมสองห้าสามห้าก็มีการใช้ทหารเข้ามาแล้วความสูญเสียในเหตุการณ์พฤษภาคมสองห้าสามห้าเนี่ยนะครับนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการเยอะแยะนะครับบางชุดก็มี ท่านอานันต์เป็นประธานอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
เราไม่ควรจะเอาทหารมาสลายการชุมนุมอีกเลยไม่ว่าจะในเงื่อนไขใดก็ตามนะครับเพราะทหารไม่ได้รับการฝึกฝนให้สลายการชุมนุมอันที่สองคือทหารถูกบังคับบัญชา
อืม อืม
ด้วยด้วยกฎหมายด้วยคำสั่งของของผู้บังคับบัญชาอะไรก็ตามแต่จนถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ใช้กำลังในทางที่ผิดเนี่ยมันนำไปสู่ความสูญเสียของประชาชนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมไทยพยายามจะสร้างกันมาตลอดหลังปีสามห้าเป็นต้นมาคือการพยายามกันทหารออกมาจากการควบคุมการชุมนุมโดยสันติของประชาชน
ค่ะ
นะครับมีมีความพยายามจะทำหลายเรื่องเช่นการตั้ง หน่วยเพื่อฝึกทหารฝึกตำรวจในการควบคุมฝูงชนอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์วันที่สิบเมษายนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนของทุกเรื่องนะครับเรายอมรับว่าการเอาทหารมาสลายการชุมนุมเป็นเรื่องปกติ นะครับสิ่งที่รัฐบาลเคยอ้างก่อนวันที่สิบเมษายนว่าอย่างไรก็ตามก็จะไม่ใช้ทหารสลายการชุมนุมเนี่ย พอหลังวันที่สิบเมษายนเนี่ย รัฐบาลกลืนน้ำลายตัวเองหมดเอาทหารมาใช้ควบคุมการชุมนุมทุกวันจนถึงขั้นที่เอาทหารมาล้อมผู้ชุมนุมที่ราชประสงค์ใช่ไหมครับแล้วก็ติดอาวุธจริงๆอย่างเปิดเผยแล้วอย่างเงี้ย ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่อันตรายและเป็นเป็นเรื่องที่ประเทศที่เจริญแล้วที่ไหนเขาไม่ทำกัน
แต่บางคนก็มองว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่ให้ทหารเข้ามาก็เพราะการประสบความสำเร็จเมื่อเมษายนปีที่แล้ว
นั่นก็ เป็นความเข้าใจของรัฐบาลซึ่งผมคิดว่า มันไม่ช่วยให้ปัญหามันมันมันดีขึ้นนะครับคือคือประเด็นก็คือว่าการที่เราไม่ควรจะเห็นด้วยกับการเอาทหารมาสลายการชุมนุมมาควบคุมการชุมนุมเพราะว่ามันมีหลักอยู่สองสามเรื่องที่ที่เขายึดกันเรื่องที่หนึ่งก็คือ
อืม
เมื่อไรก็ตามที่เอาทหารมาสลายการชุมนุมมาควบคุมการชุมนุมเนี่ย ความปลอดภัยของชีวิตผู้ชุมนุมเนี่ยมันต่ำลง ความปลอดภัยของชีวิตผู้ชุมนุมมันต่ำลงหมายความว่าอะไรหมายความว่าโอกาสที่ผู้ชุมนุมจะถูกรัฐฆ่าเนี่ยมันมีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐไหนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยประเทศที่เป็นประชาธิปไตยก็ถือว่ารัฐบาลเนี่ยเกิดขึ้นเพราะภาษีของประชาชนใช่ไหมครับคนมีอำนาจรัฐมีขึ้นมีอำนาจรัฐขึ้นไม่ได้เพราะประชาชนให้ความเห็นชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักใหญ่ก็คือรัฐเนี่ยฆ่าประชาชนไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนไม่ว่าจะเป็นรัฐฝ่ายไหนก็ตามจะเป็นของคุณรัฐบาลคุณทักษิณรัฐบาลคุณชวนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์หรือรัฐบาลไหนก็ตามเนี่ยฆ่าประชาชนไม่ได้หลักใหญ่คือเรื่องนี้
ค่ะ อืม
นะครับส่วนส่วนเรื่องรองๆว่าถ้ามีการปะทะระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐจนเกิดการสูญเสียเนี่ย นั่นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งแต่โดยหลักใหญ่คือรัฐเนี่ยสลายการชุมนุมจนฆ่าประชาชนไม่ได้นะครับอันที่สองก็คือว่า เขามีความเชื่อกันว่า สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมของประชาชนเนี่ยมันเป็นสิทธิพื้นฐานขั้นที่สุดของประชาธิปไตย นะครับเหตุผลที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานก็คือ สังคมประชาธิปไตยมันต้องมาจากความเห็นชอบของประชาชนใช่ไหมครับทีนี้ถ้าประชาชนเขามีความเห็นกันอย่างใดอย่างหนึ่งในทางที่ต่างกับรัฐบาลเนี่ยเขามีสิทธิ์รวมตัวได้ นะครับสิทธินี้เป็นขั้นสิทธิขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นที่รัฐเนี่ยไม่ควรเข้ามาละเมิดเลยแม้แต่น้อยนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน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 บริบทแบบนี้เนี่ยนะครับการสลายการชุมนุมที่สิบเมษายนหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย มันล่าให้ทุกอย่างมันมันมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมสภาพลงไปนะครับอย่างที่ท่านอัจฉริยะพูดเรื่องกรรมเรื่องอะไรผมอาจจะขยายความว่า เรากำลังมองสภาพของสังคมไทยซึ่งเดินไปในทิศทางของการใช้ความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรา หลังพฤษภาเนี่ยเราเราต่อต้านกันมาว่าทหารอย่ามายุ่งกับการชุมนุมแม้กระทั่งพูดกันถึงว่าทหารอย่ามายุ่งกับการเมืองอย่างเด็ดขาดใช่ไหมครับมีการพูดกันถึงขั้นที่ว่า
อืม อืม
เอ่อ เอาหน่วยทหารสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการรบเนี่ยหรือการควบคุม พื้นที่ในเขตกรุงเทพเนี่ยออกไปข้างนอกกรุงเทพได้ไหมเพื่อที่จะทำให้การปฏิวัติรัฐประหารมันทำได้ยากๆไปไกลกันถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม
หลังจากปีสี่เก้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่า เรายอมรับให้ทหารเข้ามาจัดการชุมนุมมากขึ้นเรายอมรับการรัฐประหารมากขึ้นเรายอมรับการที่ อดีตผู้นำคณะรัฐประหารเนี่ยเข้ามาเป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือว่าทหารเข้ามาควบคุมเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญมากขึ้นแล้วผมคิดว่า
อืม ค่ะ
กรรมที่ท่านอัจฉริยะพูดในความหมาย ในความหมายนี้ก็คือว่า ความรุนแรงนะครับที่เกิดขึ้นจากการกระทำของทหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากปี สองห้าสี่เก้า เป็นต้นมาแล้วมันยิ่งยิ่งทำไปยิ่งอยู่กันไปแบบนี้เนี่ยมันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ครับสิ่งที่ มองมองมองถึงอนาคตอีกห้าปีแล้วถามถามว่าคนในอนาคตก็จะมองเหตุการณ์วันที่สิบเมษายนยังไงผมคิดว่าไม่มีใครเข้าใจได้ว่าทำไมการชุมนุมเรียกร้องให้ยุบสภาเนี่ย ซึ่งเป็นการเรียกร้องขั้นพื้นฐานของประชาชนมากๆเนี่ยจบลงด้วยการถูกปราบและมีคนเสียชีวิตไปยี่สิบกว่าคน
อืม ค่ะ
ที่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
หรือว่านายกมาแสดงความรับผิดชอบใช่ไหมครับแล้วที่มันมันน่าเศร้าใจกว่านั้น